โอเคขอพรยายก่อนปีใหม่สิ้นปีจ้า
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ปีใหม่แล้วให้พรลูกหลานตัวผู้ข้าพร้อม ขอให้ลูกหลานนี่สุขภาพแข็งแรงคือจังใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้อยู่ดีมีแหงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนลูก ไปทางใดก็ให้ขาวสะอาดคือผ้าขาวไปทางใดนะ ขอให้ลูกนี่เจริญรุ่งเรืองกันทุกผู้ทุกคนเด้อให้คุณพระรักษาลูกเอ้ยสา
สา
ธุ
ธุ ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงเช่นกันขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกๆหลานๆตราบนานเท่านั้น
ว้าวเขากระหล่ำสามบอกก้นไม่เบิดหากออกอีกจังหากเพราะว่าเขาหรอ
<laughs> วันนี้ชุ่มฉ่ำใจลูกหลานมากินข้าวนำอย่ารำคาญเขาเด้อล่ะ
บ่รำคาญหรอกดูไข่ลูกหมาพ่อเขาเจ้าเจ้ามากกว่า
เออนั่นแหละก็ปีท้ายแล้วเห็นว่า
ลูกลำบากดู
2024ผ่านไปอีกหนึ่งปีอายุยืนไปอีกพันพันปีคุณยายเอ้ยจองเข้า30พศ25เนาะอย่าจัดติดพศที่นี่นะคะเออกะยายกะเนาะนี่แหละร่มโพล่มไทรลูกหลานเป็นจุดศูนย์รวมบ่มีแม่แล้วก็บ่มีแรงจูงใจที่อยากให้กลับบ้านกลับซอง
แม่ยังคิดถึงอีที่บ้านแม่ก็ เห็นเด็กว่ามึง
เออ น้องทูนเนี่ยเขา เข้าใจ
ใช่อีหนิงอีหนิง
อ่ะน้องหนิงน้องหนิงโอเคลูกหลานก็อยากมารวมหมดเนาะปีใหม่นานๆที คนเฮ็ดงานภาระบ้านเฮาก็รู้อยู่ดิ้นรนไปคนละฟากละทางถ้ามีโอกาสรวมยายก็ซุ่มซ่ำคิดฮอดหลานทุกคนนั่นก็ธรรมดาละ
ไอ้แม่เขาก็เขาที่มาปีใหม่แล้วบ่เห็นโทรมาหาง่าก่อน
เออ
เขาฝากไปทำเขา
เออ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเอาที่สะดวกเอาความสบายใจความสะดวกของทุกผู้ทุกคนเขาโทรมาหาก็ถือว่าดี
ยากไอ้ ครอบครัวเขา
เออก็บ่ต้องคิดหลายเดี๋ยวมื้อหนึ่งเขาก็มาหาจนได้หั้นนะโอ้เสร็จแล้วว่าน่ะพาเข้ายกเข้ามาข้างในแล้วอ่ะ Happy New Year หน่อยเดีย
อ๋อ
<laughs> เอ ย
ดีใจมีความอบอุ่นครอบครัวลูกสาวว่าลูกสาวง่ายทุกๆคนให้น่ะที่ให้แม่มีความอบอุ่นปีละแค่กันยังดีลูกเอ้ยมันดีกว่าแม่เหงา
เออก็ดีแล้วล่ะ
ลูกมันใหญ่ ดีเบิดน่ะเพราะว่า คิดดีทำดีดีทางนั้นก็ถึงว่าอีชามันก็เข้ามาหาเขา
แม่น ลืมพระในบ้านหมดสภาพละชีวิตคนเฮานะทำบุญทั่วถึงใดบ่ทึกถึงพระในบ้านเจ้าของก็แค่นั้นอันนี้คือจุดปัจจัยของชีวิตยายเอ้ยยายก็อยู่เป็นหลัก
จ้าเจ้าว่าบ่มือโทรมาตั้งแต่
ชื่นใจ
คือไอ้บ้าน โทรมาผู้ใหญ่ไม่ให้สิ่งไม่พร้อมเหมือนที่ว่าเขาไปยุ่งงามกันเนาะ
เอาใครขี้มากใครขี้มากล้างปากไปกินข้าวกับลูกกับเต้านะ
แม่จำ แม่จำโตโยมืออี พาง่ายทีแกก็อีพาไปกินหมูกระทะอำเภอก็
เออก็ย้ายทีกับเขาเด็กก็ได้เขาส่วนไปเด็กกับป้ายังไหวอยู่นะ
บอกมันปึ้งปังปึ้งปังบ่ไหวกันถึงลุก
นะบอกแล้วบอกแล้วน้องสายบอกว่าปลอซอยซี่สิพาไปเปลี่ยนบรรยากาศโอ้100%อีเมียบ่ไปดอกวะ